โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะก็วันนี้อยู่ผมน้อยเกมนะผมวันนี้เรามากันสองคนกับพี่ไม้นะทุกคนนะกับรถหกล้อนะผมนี่พี่ไม้มากับรถหกล้อคันใหม่นะทุกคนนะเป็นของลูกค้าพี่ไม้เป็นโรบอคอปนะผมสีขาว
Okay.
clean clean นะก็สวยๆแล้วรอเลยทีเดียวผมส่วนวันนี้เราจะมาขับเมกาของเสียติวนะผมสีชมพูหวานแหววนะทุกคนนะก็ไปขุดดินหน้างานใหม่แต่ไปถมที่หน้างานเดิมนะทุกคนนะก็จะเป็นนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปครับ
Okay.
นำเลยครับไอ้นำเลย
นี่นะครับผม ไป เดี๋ยวเรานำเสี่ยเกมไปแล้วกัน
นำไปก่อนเลยครับรถผมมันแรงอยู่แล้ว
นี่ งานแรกงานแรกนะครับผม โหคันหลังนี่แรงจัดนะ
อ้าวธรรมดา
ฟังจากเสียงเทอร์โบ
ธรรมดาที่ไหนครับ
อืมรถเรานี่แบบ รถเราไม่ได้แบบทำท่อมาว่ะทุกคนรถเดิมเนาะ เออ
อย่าเป็น
นะครับรถเดิมนะฮะ
อย่า อย่าเป็นยกอะครับผมทุกคนรถเราอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ดูทางก่อนว่าไปทางไหน
เออ <laughs>
เออ
ไข่สดดัก
อ๋อนี่นี่มามาเลี้ยวซ้ายตรงนี้ได้
เออนั่นแหละพี่ ไปครับ
อ่าดูดูทางนิดหน่อยครับนี่
เออ
ดูภายในครับผม
เออเออ ไปไปครับ เออพี่ไม้ไปนู่นแล้วอ่าเลี้ยวซ้ายข้างหน้า ไม่ว่าจะขับไกลไม่เห็นไกลเลยนะพี่เนาะ
อะไรนะ
ไม่ว่าจะขับไกล <laughs> ผมอุตส่าห์เหยียบคันเร่งมาตั้งไกลอ่ะ
ไม่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปส่งเดี๋ยวเราจะวิ่งไปทางเนี้ย
นี่ไง โอเคครับผม
เนี่ยเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยเวลาเกมจะไปเทเกมเลี้ยวซ้ายออกมานะ
โอเคครับ
นี่ทางเข้าครับทางเข้าหน้างานใหม่นะ
อ่า
อันนี้เป็นหน้างานใหม่เดี๋ยวเราจะถอยลงไปนะครับผม นี่ครับ
เดี๋ยวให้พี่ไม้ถอยเดี๋ยวเราเอาหน้าซุกเข้าไปตรงนั้นน่ะ
อืม โอ้ใส่เกียร์ผิด <laughs> ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนะครับผม
มาเลยครับ เออ
อันนี้ แน
พี่โยกมาทำไมพี่พี่เลี้ยวพ้นอยู่แล้วเมื่อกี้
่
นี่ผมจะเลี้ยวมาตรงนี้รอจอดรอ
อุ้ยแบบโคตรชันว่ะบ่อนี้
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม โอ้กันชนกันชนนี่ขูดดินพอดีอะ
วันนี้เรามารับบทขับแมคโครนะผมเหมือนเดิมเหมือนเคยไม่เคยเปลี่ยนแปลง เออตั้งมุมมอง
ระบบคนขับแมคโครนะเสียเกมนะครับผม
น้องเปานี่ขาดงานนะผมหลายวันละ
สงสัยเข้าเกมไม่ได้นะเห็นลงในกลุ่มอยู่
ใช่ เป็นไรไม่รู้ครับผมผมบอกแล้วว่า
<laughs> เข้าเกมไม่ได้
ผมบอกแล้วว่าอย่าไปโหลดหนังโป๊เยอะ
อะไร <laughs> โอ้ตายแล้วใส่ร้ายน้องนี่แบบนี้
โดนโดนไวรัสอะดิ
เกมแหละไปสอนโอ้โห
ไม่ได้สอนผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับอะไรแบบนี้อยู่แล้วผมปลงแล้วพี่ ผมจะไปบวชแล้วนี่ เสียงอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าเนียนเกมครับผมแบบนี้
เสียงอะไรเมื่อกี้เสียงติ๊งติ๊งติ๊งอ๋อเสียงรถไฟ
เนี่ยรถไฟมาเนี่ย
ดีกว่าผมก็พระแล้วพี่ พี่เชื่อไหมว่าดีกว่าผมก็พระแล้วอ่ะ
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
อันนี้จริงๆอ่า คอยขับครับผม
เต็มแล้วบอก
ยังพี่โอ้โห
ทำไมมันเต็มช้าแท้
ก็นั่นแหละผมก็งงเหมือนกัน รถพี่ใส่เยอะแท้
เดี๋ยวรอไปก่อนนะทุกคน อันนี้รถไถนะครับผม โอ้รถไถ ยังหล่อเท่เหมือนเดิมนะนี่ดูยางครับยางแพงนะซื้อมาแพงนะครับ นี่
ครับคอยขุดไป
โอ้ยังไม่ถึงครึ่งคันเลยอะไรวะทำไมมันเต็มนานจังนี่
รถพี่ใส่เยอะอ่ะพี่ใช้ตัวรถไหนนี่
โอ้โหเกิน
พี่ใช้ตัวรถไหนนี่
ตัวรถคันอ่าสีแดงอ่ะ
เมก้าแดงเหรอพี่
ไม่เต็มอ่ะ เมกาแดงอ่ะเออใช่ ไม่เต็มอ่ะเกม
ใช่ ใช่ไอ้คันที่สิบล้อมั้ยพี่สิบล้อแปลงไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ใช่
เต็มแล้วเหรอ
โอ้เกมเกมดันด่างพี่หน่อย
เต็มยังครับพี่
มันติดอะไรนี่ ติดบ้องฝุ่นนี่
ติดบังฝุ่นแน่นอน
อือหือ โหเกมเกมตักดินใส่ตรงนี้หน่อยนะเกมเกมเดี๋ยวเกมตักดินใส่ตรงนี้หน่อยเด้อ
เต็ม โอเคครับผม
ตรงพี่วิ่งไม่ขึ้นนี่ตอนนี้นี่ตรงที่จอดรถดิ
เออ
โอเค
เอาพี่จอดชันเกินอ่ะ เออนั่นแหละไปครับ
โอ้ยิ่งแล้วใหญ่เลย <laughs> ดีดีเลยดีเลย ปิดเออ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมตักดินใส่หน่อย
พี่ถอย พี่ถอยถอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
พี่ถอยเฉียงมาตรงนี้หน่อยนะ
เดี๋ยวพี่ถอยให้
เฉียงมาตรงนี้นะพี่
ได้ได้ได้
ของพี่จอดชันจัดอ่ะ
ได้ได้แต่ว่า พี่พี่จะให้เกมไอ้ ตักจากดินถมตรงนั้นก่อนอะตรงที่พี่ติดอะมันพี่ว่ามันหลุมเกินว่ะ
จะไม่มี
เดี๋ยวพี่ถอยลงไปให้
ดินจะไม่พอใช้นะพี่
เออ โอ้ยเหลือเหลือดินนี่
ไม่ที่เหยียบตรงที่แมคโครเหยียบมันจะไม่มีนี่พี่
อ๋อ
เออ
ที่ที่แมคโครยืนไม่มี ไม่เป็นไรครับเรามีดินวิเศษอยู่ เออนี่ ทุกระบบจบจบที่รถไถ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอารถน้ำจอดตรงนี้แหละ โอเค
อ่าเข้าแล้วพี่ ไม่ค่อยเห็น
ประมาณนี้นะ
ครับผม น่าจะได้แล้วแหละ อ่าครับเราขับแมคโครต่อนะ เฮ้ยแมคโครจะร่วง ออกมาได้เลย
ตรงนี้ไหมอ่ะ
อ้าวติดแล้วพี่
เอาติดเลย
ติดเลย
เอาเอาเอาแมคโครดันตูดอ่ะ เออ
ไม่จริงๆพี่ถอยมาลงตรงนี้ก็ได้นะพี่มันจะได้ตรงๆอ่ะถ้าลงตรงนี้
โอ้ยติด เดี๋ยวนะพี่โยกใหม่ก่อน รอแป๊บรอแป๊บ เอาตรงไหนอ่ะ ตรงนี้อะ
เนี่ยพี่ตรงเนี้ยตรงที่มันไม่มีดินเลยใช่พี่อ่านั่นแหละ เห็นไหม
โอเค
พอดีเลย
ไป เดี๋ยวเราเอาไปเทก่อนนะครับผม
เสียดายดินนะผม
โห
ขุดดินกลับมา
โอ้โหคุณดิน มีการเสียดายด้วยอะ ไปก่อนนะไปก่อน
ไปกันเลยครับ
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็แบบวิ่งตามถนนดำเลยนะเกม
โอเคครับผม
วิ่งตรงยาวเลย
หน้างานอยู่ตรงไหนครับ
เกมเกมวิ่งมาเลยเดี๋ยวเกมจะเห็นเองอ่ะ มันจะอยู่อ่าซ้ายมือ โอ้ชนรั้วนี่ อือหือ
โอเคเต็ม ผมเต็มละ
มาแล้วบอก
กำลังไปครับผม
เต็มไวอะของพี่กว่าจะเต็มนะ
เออ ไปครับ ตัวแรงออกมาลั่นแล้ว เลี้ยวซ้ายตรงเดียวเลยใช่ไหมพี่ตามถนนอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อเจอละเจอละเออเจอก็แย่ละพุ่งเข้าป่าข้าวแล้วผม เออชนรั้ว รถคุมไม่อยู่อะพี่
อืม
รถคุมไม่ค่อยอยู่ อืม เฮ้ยชนต้นไม้อีกแล้ว ไม่ทำไมผมรถผมมันชนต้นไม้บ่อยนี่
เกมขับไม่ดีไง
ผมอยากรู้มากเลยพี่
นี่เรากำลังจะถ่ายเทครับใน วันนี้มาคลีนหน่อยวันนี้
เออเออเออติดติด ไปครับ ถึงแล้วพี่ไม้กำลังเทเลย
ถมดินนะถมดิน ถมดินถมอยู่ถมต่อ
หน้างานเก่าเรานู่นทางขวานะผม
นี่มาแล้วเมกาครับผมฟ้าบดูสเต็ปการเลี้ยวครับนี่
โอ้โห ไม่ต้องถอย
โอ้
ตีวงสวยจัด อ่า เดี๋ยวเราไปเอาใหม่คนละเที่ยวน่าจะเหลือเฟือแล้วที่เวลา
เดี๋ยวพี่ดูแผนที่ก่อนเดี๋ยวเอออ๋อนี่
เขาออกไปแล้วนะทุกคนนะ <coughs> นะครับ กวยคอยครับ ไป อืม ตามทางไปเลยนะ ไอ้บ้านเราก็อยู่ตรงนี้นี่นะ บ้านเราใกล้หน้างานมาก
เนี่ยวิ่งข้ามใช่บ้านเรา
นี่นี่พี่นะ
หน้างานอยู่หลังบ้านเองนี่
อ่า ไปครับ
ทางแคบแคบเออมีคนตามมาแบบมีคนตามมา
รถแรงพี่
โอ้ยมีคนตามมาครับผม
ไปที่ร่องผมร่องเดิม
สรุปได้ถอยมาจอดที่เดิมดิ
ใช่พี่ ถอยร่องเดิมผมเลย นะครับ
นี่อ่ะนี่เสิร์ฟให้ถึงที่เลย
เออ เสียงเพลง อ๋อ พี่ไม้เปิดเพลงเหรอ
<laughs> ไม่ไม่ได้เปิดนะ
แท็กแมคโครจะร่วงแล้ว
คลีนดีเนาะพี่ว่าเนาะโคตรคลีนอ่ะ
ใช่ อ่า แต่ถ้าเคลียนกระนุยอ่ะพี่ แปลว่าอะไรพี่
โอ้โหอย่าเลยครับผม
เออ
อย่าทำอย่างนั้นเลย
มันออกเสียงคล้ายๆกันนะพี่ คลีนกับเคลียนเลย
<laughs> มันคล้ายตรงไหนวะ
คอควายลอลิงเหมือนกันไง ค่อยๆขูดครับผม
นี่โคตรเท่นี่กว่าจะใส่เต็มนะทุกคน
แท็กแมคโครจะร่วงแล้วนี่ ตอนนี้เรากำลังขุดหลุมฝังตัวเองนะผมแข่งไมโครกำลังจะร่วง พี่ไม้รถพี่เต็มแล้ว
เตรียมแล้วบ่
ใช่ครับผม
ไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ไปขับรถไถเล่นนะ
<laughs> แมคโครแท็กผม
ไม่มีอะไรทำไปขับรถไถเล่น
แมคโครแท็กผมจะร่วงกันนี่ <laughs> ดู
อีกแล้ว ขึ้นไม่เคยจะได้สักทีดิ ต้องไปแก้ตรงไหนมาเนี่ย
ติดอะไร
ไปแก้ที่ช่วงล่างไหมทำให้ช่วงล่างสูงขึ้นไหมนี่
ไปแก้ที่บางฝุ่นนี่
เออติด ติดอีหลีเด้ เออ
ถอยหลังไหมพี่
โยกก่อนเดี๋ยว
อ่า
มันติดต้องฝุ่นเนี่ย ดิดดิดดิดแล้วเออนั่นแหละ
อ่า อ่าได้ไหมพี่
ติดเหมือนเดิมต้องลากแล้วจังหวะนี้
เออ
ไม่ไหวไม่ไหวต้องลาก
ดีแล้วดีแล้ว ถอยรถมาให้ผมหน่อย ไปครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวหนึ่งนะ อ่าพอครับ ได้แล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วกันนะครับผม เออ นี่ เราลองไปทางขวาดูดีกว่าน่าจะใกล้กว่านะ มาทางนี้มาทางนี้ แล้วก็เลี้ยวทางนี้ โอเค
อ่าค่อยขับไปครับค่อยๆขุดไป
เอ้ยจะเลี้ยวนี่หว่าอื้อหือเกือบลืม ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
เออเออเออแมคโครจะร่วงแล้วพี่แมคโครเป็นสไปเดอร์แมนแล้วผม
รอบรอบสุดท้ายพอดี <laughs>
รอบสุดท้ายไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้ครับผม
ไม่เอาอะไรแล้วแมคโครก็ไม่เอานะ เอาเฮ้ยชน ทำไมเราเล่นไม่สมจริงเลยนี่
ค่อยๆขุดครับผม
อ่าดำเลย นี่เรามาถมหลายอันนี้แล้วนะทุกคนนะ นี่น่าจะเพียงพอแล้ววันนี้
เต็มแล้วรถผมเต็มแล้วไปครับรถเรามันแรงอยู่แล้วเอาแรงก็แย่แล้วติดแล้วครับผม กำลังพูดเลยพี่รถผมมันแรงไง
โอเคพี่จอดแล้วนะ แหม
อ๋อติด
อ่าโอเค ติดเหรออย่าเพิ่งติดมาส่งมาส่งดินก่อน
ได้แล้วพี่ได้ละ ได้แล้วพี่ผมกำลังออกไป เออลืมเลี้ยว ระบบเบรกด้วยต้นไม้นะผม ไปครับ <coughs> รถซิ่งนะทุกคนนะ
เก็บไปทางไหนนี่
ผมมาทางเลี้ยวซ้ายมานี่ไม่ได้เลี้ยวขวา
โอ้
เหมือนจะขี่อ้อมมา
มาพี่ขับรถไถมาเนี่ยใครจะถึงก่อนเนี่ย
พี่ก็ถึงก่อนอยู่แล้ว เอื้อเอ้ยนึกว่าเรียบร้อยชนรั้ว ติดไหมนี่ว่าคุณ พี่ไหนพี่ถึงไหนแล้วพี่ ผมถึงหน้างานแล้วนี่ เออพี่ไหมมาละนี่ไงผมมาแล้วนี่
ไหนถึงหน้างาน ไหน ไหนถึงก่อน <laughs>
นะครับ ดูดูดู คนขับเก่งอ่ะคนขับรถเก่งเห็นไหม โอ้แทบไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เออ อ่าโอ้ค้างค้างค้าง
แน่ อีกครับไปชนรถเราอีก
ไม่โชว์พี่โอ้โห
หืมเสียงเบรก โอ้โหเป็นไงเกมแจ่มแจ่มไหมคันนี้แจ่มไหม
แจมครับแจม
แจ่มนะ
ใช่
โอ้โหโคตรโคตรสุดอ่ะ
สุดๆครับ
โอ้โหเป็นไง ดูลายซะก่อนลายนี่ลายหลังดำนี่
เออ
ระดับ แปดเค เลยนะ
<coughs> โอเค
อ่าโอเค เดี๋ยวเกมเทเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วรถสุดท้ายนะครับผมปิดจบงานนะทุกคน นะครับกี่รถไม่รู้ไม่ได้นับ <laughs> แต่ว่าถมเสร็จแล้วนะครับผมนี่โอเคประมาณนี้ใครที่จะฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันในแมปใหม่นะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ไม่ได้นับครับ สวัสดีครับ